สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ วันนี้กดชานะคะนำคลิปดีๆนะคะ ในเรื่องของการฝึกสมาธิที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ แล้วแถมยังได้บุญมากอีกด้วยนะคะ หากว่าเรานั่งสมาธินี้นะคะ มากกว่าการให้ทานอีกนะคะ เป็นเคล็ดที่ไม่รับนะคะ เราสามารถทำได้โดยง่าย ๆนะคะ อ่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คงจะเคยนั่งสมาธิกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าประเภทของการทำสมาธินะคะ แบบไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะ อันดับแรกนะคะกชาขอนำเทคนิคในการผ่อนคลายการทำสมาธินะคะ ที่แตกแขนงออกเป็นหลายประเภทนะคะ แต่ว่าเราสามารถนำมาประยุกต์กันนะคะ ให้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะหนึ่งในรูปแบบของการทำสมาธินี้นะคะ ได้รับความนิยมมากนะคะ นั่นก็คือการฝึกสติของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการตระหนักรู้ถึงสิ่งต่างๆนะคะ ที่ทำอยู่นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ รวมถึงความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ว่าขณะนั้นนะคะว่าเราจะคิดบวกหรือว่าคิดลบใช่ไหมคะ และตัวเรานะคะกำลังแสดงออกมาแบบไหนด้วยนะคะ เป็นการฝึกสติตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อสร้างเกราะป้องกันจิตใจของเรานะคะ จากการถูกรบกวนจากภายนอกหรือว่าสิ่งแวดล้อมภายนอกนั่นเองนะคะ โดยให้เราอะค่ะตระหนักถึงสถานการณ์ต่างๆนี้นะคะ แบบเขาเรียกว่าแบบให้ทำให้จิตเราอะสงบลงนะคะ เมื่อจิตเราสงบลงนะคะ เราก็จะมีพลังงานที่บวกนะคะ พลังงานลบมันก็จะออกไปจากตัวเรานั่นเองนะคะ แล้วการฝึกสมาธิแบบนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคะเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่าย ๆนะคะ ที่บ้านนะคะ ตลอดทั้งวันเลยนะคะ หมายถึงว่าตลอดทั้งวันนี้ไม่ใช่ว่านั่งทั้งวันนะคะ หมายถึงว่าเวลาเราว่างตอนไหน เราก็สามารถที่จะมานั่งทำสมาธิได้ง่าย ๆนะคะ อาจเริ่มจากการสำรวจความรู้สึกของทางร่างกายของเราก่อนนะคะ ที่กดชาหมายถึงนะคะ และอารมณ์ของตัวเองก่อนนะคะ ก็คือการฝึกสมาธิที่ดีที่สุดนะคะเพื่อนๆพี่ๆคะในตอนเช้านะคะ ตอนตอนที่เราตื่นนอนนะคะ เราก็สามารถกำหนดลมหายใจเข้าออกช้าๆนะคะ แล้วก็นั่งหลับตานะคะ เพื่อเป็นการปรับสมดุลของร่างกาย หรือว่าปรับใจให้เราพร้อมรับวันใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลองสร้างพลังงานบวกนะคะ ด้วยการนั่งสมาธินะคะ แล้วก็ประโยชน์นะคะของการนั่งสมาธินะคะ ก็ยังมีประโยชน์อีกมากมายเช่นกันนะคะกชาขอยกประโยคสั้นๆ ง่าย ๆนะคะ การนั่งสมาธินะคะที่ยึดหลักของการผสานร่างกายของเราและก็จิตใจรวมเข้าด้วยกันแล้วนะคะทำให้ผู้ที่ทำสมาธินะคะ เกิดความรู้สึกผ่อนคลายทิ้งทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะ โดยตรงนี้นะคะแม้ว่าเป็นการทำสมาธิเพียงช่วงสั้นๆใช่ไหมคะที่เราใช้เวลาไม่มากนะคะ ก็มีประโยชน์ไม่น้อยเหมือนกันนะคะและยังเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราบำบัดทางด้านจิตใจและอารมณ์ของเราอย่างดีด้วยนะคะ อ่าตรงนี้นะคะเสริมนิดนึงนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มการตระหนักรู้ต่อสิ่งต่างๆตรงหน้าและการมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะหมายถึงว่าเวลาเรานั่งสมาธิใช่ไหมคะเราก็กำหนดลมหายใจเข้าออกซึ่งตรงนี้นะคะเราก็รู้ตัวว่าเนี่ยเรากำลังนั่งสมาธิอยู่แล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกคือเข้าที่อ่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่าพุทแล้วก็ออกก็โทนี้นะคะ แล้วก็เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆนะคะในการรับมือกับสถานการณ์ที่มีความเครียดนะคะในแต่ละวันนั้นนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะออกไปทำงานใช่ไหมคะเราฝึกสติฝึกสมาธิแล้วนะคะเราก็จะสามารถควบคุมสติและอารมณ์ของเราได้นั่นเองค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังเพิ่มทักษะในการจัดการความเครียดนะคะเหมือนกับข้อสองเมื่อกี้ที่โค้ชชาพูดออกไปนะคะ อ่าเพราะว่าช่วยให้สมองของเราเนี่ยค่ะตอนเช้าๆเนี่ยสมองของเรายังโล่งโปร่งสบายนะคะก็ทำให้สมองเรานะคะในเซลล์อะค่ะ แกนสมองนะคะก็จะรู้สึกปลอดโปร่งนะคะ แถมยังนะคะช่วยให้อารมณ์เราเนี่ยค่ะ เอ่อที่เรียกว่าจะเป็นลบนะคะก็จะกลายเป็นบวกแทนนะคะแล้วยังสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเป็นคนที่อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆที่เราจะเผชิญในปัจจุบันด้วยนะคะหมายถึงว่าในวันนั้นนะนะคะแล้วยังส่งเสริมจินตนาการของความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์เหมือนกับว่าถ้าเราฝึกสมาธิตอนเช้าๆใช่ไหมคะบางทีไอเดียเราดีๆนะคะเราก็อาจจะบังเกิดในวันนั้นนะคะมีความคิดที่รดได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวโค้ชชาให้เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะคะ ฟังคลิปดีๆนะคะคลิปนี้เทคนิคง่ายๆนะคะในการฝึกสมาธิแล้วได้บุญมากยิ่งกว่าทานอีกนะคะลองฟังดูนะคะเชิญฟังเลยค่ะ
เราเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมการนั่งสมาธิด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจ จึงได้บุญมากกว่าการบริจาคทานหรือประโยชน์ที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจนจากการนั่งสมาธิภาวนาก็คือ ทำให้เรามีสติมากขึ้น ฟุ้งซ่านน้อยลงแล้วบุญได้มาจากไหนกัน เพราะอะไร เหตุของการนั่งสมาธิภาวนาแล้วได้บุญนั้น ก็เพราะว่า ขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่ เมื่อเรามีสติอยู่กับคำบริกรรมใดก็ตาม จะไม่มีความคิดอกุศลเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง ทีนี้ความคิดแบบไหนที่เป็นความคิดแบบกุศล กุศลในที่นี้หมายถึงบุญ ความดี ความฉลาด ดังนั้น ความคิดที่เป็นกุศล จึงเป็นความคิดที่ไม่ประกอบด้วยโลภะโทสะและโมหะนั่นเอง ความคิดและการกระทำใดๆ ที่มีความอยาก ที่ประกอบด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลงนั้น ไม่ใช่กุศลกรรมแท้จริง แม้กระทั่งความคิดว่า อยากไปทำบุญ อยากนั่งสมาธิในวัด ให้เงียบๆ ให้ใจสงบ อันนี้ก็ไม่ใช่กุศลแท้ๆ ถามว่าหากเราไปทำบุญตามความอยากนั้น จะยังได้บุญหรือเปล่า ตอบเลยว่าได้ แต่บุญนั้นจะถูกลดทอนไป เพราะไม่ได้กระทำจากใจที่เป็นกุศลจริงๆ เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราก็ควรต้องทำความเข้าใจตนเองใหม่ ว่าการนั่งสมาธิ คือต้องไม่คาดหวังกับการนั่งสมาธิภาวนานั้น ว่าเรานั่งแล้วจะได้อะไร